สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอก วันนี้มีเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้สูงอายุ และประเด็นร้อนเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์ของบางกลุ่ม ใครที่รอเงินช่วยเหลือฟังให้ดี ใครได้ ใครไม่ได้ และทำไมถึงถูกตัดสิทธิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีคำตอบอย่างไรจากการประชุมครม.วันนี้ ทางออกสำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์คืออะไรวันนี้ ผมจะอธิบายให้ชัดเจนเข้าใจง่าย พร้อมวิเคราะห์ให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญแบบนี้อัปเดตล่าสุดวันนี้ ปัญหาการตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อเร็วๆนี้มีประชาชนจำนวนมากร้องเรียนว่า ลงทะเบียนสำเร็จ แต่สุดท้ายกลับถูกตัดสิทธิ์โดยไม่ทราบสาเหตุกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหลักคือ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แต่พบว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ กลุ่มที่เข้าใจผิดว่าเงินจะถูกโอนอัตโนมัติผ่านบัญชีสวัสดิการผู้สูงอายุ จึงไม่ได้กดยืนยันสิทธิ์ ประชาชนที่อยู่ในขั้นตอนที่ สาม ของแอปพลิเคชัน แต่ระบบแจ้งว่าปิดลงทะเบียนสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังตอบกลับมา หากกระบวนการลงทะเบียนของคุณยังไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ คนที่มีสมาร์ทโฟนแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจะไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำในรอบของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ กระทรวงการคลังยืนยันว่าต้องรอความชัดเจนเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางช่วยเหลือ ปัญหาที่เกิดขึ้นและผลกระทบต่อประชาชนหนึ่ง ระบบแสดงผลผิดพลาด หลายคนลงทะเบียนถึงขั้นตอนที่ สาม แล้วแต่เมื่อไปตรวจสอบสิทธิ์ระบบกลับแจ้งว่าปิดการลงทะเบียน ทำให้เกิดข้อสงสัยว่ารัฐมีการตรวจสอบระบบอย่างรอบคอบหรือไม่สอง ไม่มีช่องทางอุทธรณ์ที่ชัดเจน ประชาชนที่พบปัญหาพยายามติดต่อสายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด แต่พบว่าโทรไม่ติดหรือไม่มีคำตอบที่ชัดเจน รัฐบาลต้องเปิดช่องทางให้ประชาชนที่ถูกตัดสิทธิ์สามารถร้องเรียน และขออุทธรณ์ได้ สาม ความไม่ชัดเจนของกระบวนการคัดกรอง บางคนที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขทุกข้อแต่กลับถูกตัดสิทธิ์โดยไม่ทราบสาเหตุ นี่เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่ามีการคัดกรองอย่างไร วิเคราะห์ รัฐควรแก้ไขปัญหานี้อย่างไร หนึ่ง เปิดช่องทางให้ประชาชนอุทธรณ์สิทธิ์ ควรมีศูนย์ช่วยเหลือเฉพาะกิจสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ อาจเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่พบปัญหา สอง ปรับปรุงระบบลงทะเบียนให้มีความโปร่งใสมากขึ้น ต้องมีระบบแจ้งเตือนหากข้อมูลไม่ครบถ้วน ควรให้มีการตรวจสอบข้อมูลล่วงหน้าก่อนปิดการลงทะเบียน สาม ให้ความชัดเจนกับประชาชนตั้งแต่ต้น ไม่ควรมีเงื่อนไขซับซ้อนที่ทำให้ประชาชนสับสน รัฐบาลควรมีช่องทางประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น สรุปสิ่งที่ประชาชนต้องทำตอนนี้ หนึ่ง ตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองผ่านแอปทางรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง สอง หากพบปัญหาให้รีบติดต่อหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานเขตหรือเทศบาล สาม ติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เชื่อถือได้เพื่อป้องกันการพลาดสิทธิ์ ฝากถึงรัฐบาล ประชาชนต้องการความชัดเจน รัฐต้องออกมาชี้แจงให้ชัดว่าใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน และใครที่ถูกตัดสิทธิ์เพราะอะไร ต้องมีช่องทางให้ประชาชนร้องเรียนหากพบว่าถูกตัดสิทธิ์โดยไม่เป็นธรรม โครงการที่มีเป้าหมายช่วยเหลือประชาชนต้องไม่มีความคลุมเครือและซับซ้อนเกินไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอกไว้เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสิทธิ์และมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ หากมีอัปเดตเพิ่มเติมผมจะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบทันทีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ